แม่กูโอนเงินมาให้แล้วดูเขียนไถ่ชีวิตโคกระบือ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGนะ พักสมองกับน้องปิม172ครับผมปรบมือครับผมครับผมครับผมค่ะ กูจะเปิดรายการยังไงก็ได้อะให้พวกมึงรู้สึกคันที่สุดแล้วแบบ ขอเอาผมเนี่ยไปประทับที่หน้าพี่ได้ไหม <laughs> น้อง นี่พี่ปิมเองพี่ปิมของน้องๆไง หลังๆนะพวกมึงจำกูไม่ค่อยได้นะ <laughs> อ่ะเข้าสู่รายการพักสมองกันนะคุณผู้ชมนะวันอาทิตย์แบบนี้นะครับชิวๆตักข้าวนะครับผมรู้เลยตอนนี้ เอาละรอแล้วจังหวะนี้รอแล้วถือช้อนแล้วนะครับผมพร้อมกับจานอีกหนึ่งใบอาจจะกินข้าวไปดูรายการพักสมองไปนะครับแต่ก่อนที่จะแบบว่าเคี้ยวข้าว นี่กูจะต้องมาทำอย่างนี้จริงๆหรือไม่เนี่ย ก่อนจะอ้ามกดไลค์หน่อยนะ ขอเลยคือไลค์คือกำลังใจ แล้วรู้หรือเปล่าว่ากดไลค์มันไม่เสียเงินนะต่อให้มันมีโหมดใหม่อะไรอย่างเงี้ยสามารถกดขอบคุณแล้วก็อะไรเงี้ยติ๊บแต่ไม่ต้อง ให้กดไลค์เนี่ยไม่มีอะไร ก่อนจะเริ่มรายการนะครับผม ถอดสมองทิ้งไปฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่ตะลุงตุงแชะก็ต้องถอดมันทิ้งกันนี่เป็นรายการพักสมอง นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเด็กยุค 90 โตเป็นผู้ใหญ่แล้วมีเงินจริงฮะ และนี่คือกู <laughs> ท่านผู้ชมรู้ไหมเช่นเรื่องนี้บอกหรือไม่บอกดีคือตอนนี้เนี่ย ผมหมดเงินกับ โมเดล วันพีซคือเพิ่งเข้ามาศึกษาอะไรอย่างเงี้ยประมาณ2วันโดนไป200,000 แล้วเมียยังไม่รู้ด้วยเมียยังไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เงียบๆโอเคปะ <laughs> เฮ้ยเราเข้าใจกันผู้ชายมีความสุขอะไรก็ทำไป ที่พี่ดูแลหนูมาตลอด พี่ดูแลหนูดีมากๆแต่หนูว่าเราไปกันไม่ได้ mindset หนูกับพี่มันต่างกัน iPhone 14 Pro Max สีม่วงพี่ว่ามันสวยดีนะพี่ว่ามันเหมาะกับหนูพี่จองไว้ให้หนูละรับเครื่องวันที่ 11 นี้งั้นเดี๋ยวเราลองปรับจูนกันดูเนาะหนูว่านะมันต้องดีขึ้นแน่ๆเลยรักพี่เลยค่ะ <laughs> กูอยากสาวหน้าใส่เธอคนนี้จังเลย เฮ้ยคนเขามีความรักบางสิ่งบางอย่างเนี่ยทะเลาะกันไม่เข้าใจกันน่ะซื้อไอโฟนดิ ไม่ใช่ปรับจูนพูดคุยความรักมันถึงจะไปต่อได้ด้วยไอโฟน ไม่ใช่ไม่ใช่พอปรับจูนกันเนี่ยความเข้าใจมันก็จะมีมากขึ้นไง แค่นี้ก็ไม่เข้าใจ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่พระเกจิอาจารย์ดังศักดิ์สิทธิ์มากคนมองไม่เห็น กูไหว้พวกมึงเลยนะเห็นท่านอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีที่ใช่ไหมเป็นที่ที่แบบให้สำหรับท่านน่ะแบบสำหรับพระภิกษุสำหรับ คนท้องอะไรอย่างเงี้ยก็ดูดิหลับเชีย <laughs> คอมเมนต์นี่ดีกว่าก็คนเหมือนกัน <laughs> จริงฮะมีขาก็ยืนไปดิ <laughs> นรกจะกินกระบาลนรกจะกินกระบาลเฮ้ย ผมถูกหวยใช่ไหมครับใช่ค่ะเดี๋ยวคิดให้นะมีถูก96เท่ากับ5บาทเถอะพี่เลขอันอีกได้ครึ่งหนึ่ง5คูณ65เท่ากับ325จ่ายครึ่ง163ยอดซื้อ160เหลือ3บาทพี่ลองคิดดูนะคะ <laughs> ผู้ชายตกมาเมาเลยรู้ป่ะครับ <laughs> และน้ำเสียงอะสิ้นหวังประมาณนี้เลยอะดูออกนะยุคนี้เนี่ยเลขอั้นเยอะนะครับผม <laughs> โอ้แล้วบนไว้เยอะด้วยว่าจะปล่อยปลาไงปลาวาฬนะฮะ <laughs> ถูก3บาทไม่กล้าไปขึ้นเงินเลย โสดทักได้มีแฟนแล้วห้ามทักแฟนหวงทักได้โสดแฟนคุมเฟซทักมาจีบหน่อยหัวใจยังว่างห้ามทักเดี๋ยวรักพังนี่มัน อะไรกันครับเนี่ย ไอ้มุกนี้เนี่ยไอ้ปิมมันเคยเล่นละแต่ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ไอ้ปิมมันก็ยังไม่เข้าใจว่ามึงทำไปเพื่ออะไรวะเบรอ โสดทักได้ มีแฟนแล้วห้ามทัก แฟนห่วงด้วยนะทักได้โสดนะแต่แฟนคุมเฟซนี่อะไรเนี่ย กูเหลือจะเชื่อว่ะ อันนี้ตัวอะไรถ้าเธอตอบถูกเราเป็นแฟนกันมาถูก อยากจะเป็นแฟนกับเขาอะดิ เก่งนะเนี่ยที่รัก เนี่ยโลกจะได้มีความสุขครับผมคนรักกัน เลิกกันเถอะทำไมอ่ะพี่ทำอะไรผิดอ่ะเปล่าหรอก พี่ดีเกินไปหนูมันเลวเองหรือเปล่ามันเลยไม่ balance กันอ่ะ <laughs> พี่พูดแรงไหมป้า <laughs> คนเคยรักกันอ่ะไม่ต้องพูดแรงขนาดนี้ก็ได้เปล่าอ่ะ <laughs> ใครนะ เจอคนรักตัวเองมาบอกเลิกแนวนี้นะเลิกกันเถอะดีเกินไปสวนมึงเลยมึงเลวหรือเปล่ามันก็เลยไม่ balance กันนะ <laughs> ชอบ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  ไปลอยกระทงป้าคืนนี้ได้แต่ต้องมาช่วยทำกระทงก่อนเตรียมของไว้ละ นั่นกล่องเข็มหมุดเหรอ <laughs> ตื้อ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  กล่องเข็มหมุดนะเวลาทำกระทงเนี่ยใช่ไหมคุณผู้ชมเนี่ยถ้าเป็นกระทงสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องมีอ่ะต้นกล้วยนะครับใบตองใช้เข็มหมุดอะไรอย่างเงี้ย ไม่รับรักไม่เป็นไรแต่รับงานได้ไหมเพราะอยากได้จริงๆอ่ะ <laughs> รับทำงานบ้านไหม คือตอนนี้เนี่ยนะครับผมงานพวกแม่บ้านนะครับหรือว่างานแบบที่คอยทำความสะอาดในบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือมันหายากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเจอคนที่เขารับงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีนะตรงเนี้ยยิ่งเป็นผู้หญิงที่รักความสะอาดด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย วันปล่อยผีงั้นเหรอแฮชแท็กฮาโลวีน ก็มาดิไอ้ผีตัวไหนที่มันบอกว่าเฮี้ยนนะ ก็ summon พระที่อยู่ในคอออกมาเลย ดูแคปชั่นเต็มคาราเบลฮะ ชอบจริงๆในมุกพระนี้ ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าหรือว่าจะเป็นแบบพระที่ห้อยคอไหนพิมพ์เอาทั้งหมด นี่คือสภาพตอนกูมีลูก จริงฮะ อยากมีลูกแหละอยากมีคนเข็นเบาะให้ฮะ พักสมองฮะคุณเอาอะไรกับรายการนี้กูย้ำมาจนเกือบ200 EP แล้วเนี่ย เธอ เราแอบชอบเธอมานานแล้วอ่ะ ก็เลยรวบรวมความกล้ามาบอก เป็นแฟนกันไหม ไม่อ่ะเราไม่ชอบ โอเคครับเธอจะไม่ถามหน่อยหรอว่าเราล้อเล่นหรือเปล่า เธอล้อเล่นหรอเปล่า พูดจริงๆ ชั่ว แม่งซ้ำด้วยกลัวกูไม่ตาย สภาพจงวาดกีตาร์ให้สมบูรณ์ กีตาร์โป่งฮะ กีตาร์ล็อกฮะ ก็จะหลุด เอากับเขาดิกีตาร์แจ๊สฮะ อันนี้คนเขาคอมเมนต์เสียงเป็นไงครับตัวเนี้ยมีคนมาตอบตะแนวตะแนว ชอบมาก ในตำนานของเด็กไทยเราว่าการเก็บเงินด้วยวิธีนี้ปลอดภัยที่สุด ไม่จริง ไม่จริงไม่จริงไม่จริงพวกกูไม่เคยมีให้เก็บเลย ต้องมี time machine นะย้อนเวลากลับไปแล้วเอาเงินให้กูตอนเด็ก ใช้ให้หมดใช้ไม่หมดไม่ต้องเข้าบ้านนี่ไอ้ปีมันคิดอย่างงี้ อะไรอะ ทำทำไมน้ำมันมันถูกหรือไงที่เอาไปปั่นเครื่อง นี่คือสาเหตุที่กูเกลียดหัวหน้าห้องรายชื่อคนที่ส่งเสียงดังฟ้องครูแน่ ฮะ มึงเคยโดนปากกาแทงเหงือกป่ะ สุยมอนเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะจดรายชื่อคนที่ส่งเสียงดังเดี๋ยวอาจารย์มา ยืนเอ็กเลยไขว้หลังเลยหน้าห้องยืนมองพวกกูเหมือนพวกกูเป็นตัวประหลาดพวกกูอ้าปากนะ พักวุฒิ พักวุฒิมึงเป็นอะไรมึงจะเอาอะไร เมื่อวานไปหาแฟนที่หอแต่จับได้ว่าแฟนนอกใจเราโกรธมากเลยขับรถกลับบ้านระหว่างทางอ่ะเราเจอร้านหอยแครงเราอยากรู้วิธีแกะหอยแครงอ่ะแกะยังไงไม่ให้เจ็บมือมึงเอาสักเรื่องนะ มึงจะเอาเรื่องที่แฟนมึงนอกใจหรือมึงอยากแกะหอยแครงมึงเอาสักเรื่องหนึ่งตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเมียมึงนอกใจ มึงยังมีเวลามาแกะหอยแครงสภาพเถอะ ว่าแต่เขาแกะหอยแครงกันยังไงวะ แชทในปี 2040 พ่อรู้จักกับแม่ได้ไงแม่มึงโพสต์ไลค์ทักกูก็เลยกดไลค์ไป เฮ้ยเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ปะแนวแบบว่าไลค์ทักนะคะ กดไลค์มาทักไปเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมยังมีใครทำอยู่ไหมอยากรู้อันนี้อยากรู้จริงและเขากดไลค์อ่ะมึงทักเขาไปจริงไหม กูอยากรู้ มึงแค่จะเอายอดไลค์แค่นั้นแหละ มึงอยากจะทำตัวเป็นเน็ตไอดอล เบิร์ดวันว่างๆเล่นกีตาร์เงอกินก็เก่งร้องเพลงเล่นดนตรีก็เก่งสุดยอดจริงๆเลยเดี๋ยวคนละคนครับอ้าวไม่ใช่พี่พีทอีทแหลกเหรอ แล้วเหมือนซะด้วย อะไรวะเนี่ย กูนึกว่าพี่พีท โอ้ยโอ้ยไก่จ๋า ได้ยิน ขอร้องจริงๆนะ ขอเถอะมันเยอะไปแล้วว่าวันเนี้ย สวัสดีท่านยมบาล หนูรู้ว่าพี่มีใจแต่หนูก็มีผัวไง มีผัวแล้วมีพี่ด้วยไม่ได้เหรอ หนุ่มสะอื้นไม่หยุดหลังสาวบอกหนูรู้ว่าพี่มีใจแต่หนูก็มีผัวไงแล้วเจ้าตัวตอบกลับไปว่ามีผัวแล้วไงมีพี่ด้วยไม่ได้เหรอมันต้องอย่างนั้นฮะ ไอดอลฮะ น้องอย่าเข้าใจผิดพี่จีบน้องพี่ไม่ได้จีบผัวน้องไม่ต้องมาบอกพี่หรอกว่าน้องมีผัว อะไรวะเนี่ยอะไรแม่กูโอนเงินมาให้แล้วดูเขียนไถ่ชีวิตโคกระบือ แรงไปเปล่าแม่ โอเคครับพักสมอง part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมยิ้มยิ้มไว้นะครับไม่ต้องซีเรียสกับชีวิตมากนะครับไม่กูบอกตัวเองเนี่ย <laughs> ที่ชอบฝากกดไลค์นะกดไลค์เป็นแรงใจให้จะขอบพระคุณมากนะครับกด Subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกัน part ต่อไปครับ